รักครั้งใหม่ของคุณคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวม ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ของคุณใบแรกขึ้นมาเป็นราชินีถือดาบนะ ใบที่2นะคะเป็นอัศวินถือไม้ ใบที่3นะคะเป็น3ดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุไฟนะ ตัวของคุณเองนะตอนนี้นะมีพลังงานของคนที่รู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีที่สุด อยากทำสิ่งต่างๆให้ออกมาแล้วก็ลุล่วงนะคะสำเร็จตามตั้งใจตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ แต่ว่าในบางครั้งน่ะคุณเองก็แอบเป็นกังวลว่า เอ๊ะ จะสำเร็จไหมนะ จะได้ไหมนะ จะออกมาดีจริงๆหรือเปล่านะ คุณเองก็แอบมีความเป็นกังวลตรงนี้นะคะ เลยทำให้หลายๆครั้งนะคะ คุณเองก็อาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ จนกลายเป็นไพ่3ดาบใบนี้นะ แต่บีนะก็บอกได้ว่าตัวของคุณเองนะคะ ในณตอนนี้แค่รู้สึกเป็นกังวลมากเกินไปเท่านั้นเอง นะคะ ขอให้คุณมั่นใจตัวเองนะ แล้วคุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคุณเป็นคนเก่งมากเลยนะ แต่คุณแค่แบบผ่านความเจ็บปวดมานับครั้งไม่ถ้วนน่ะ คุณก็เลยแบบแอบเป็นกังวลว่าจะดีจริงๆไหมนะคะ แล้วมาดูซิว่ารักครั้งใหม่ของคุณน่ะคือใครนะ คนผิวสองสีหรือผิวดำแดงนะคะ เอาจริงๆแล้วคนนี้น่ะ น่าจะแอบชอบแอบสนใจคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน นะคะ รุ่นพี่รุ่นน้องได้นะ ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกันมาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คนนี้เป็นคนผิวสองสีหรือผิวดำแดง คนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้น่ะ แอบมีคนผิวขาวเหลืองขึ้นมา บีมองว่าในตอนนี้มีคนชอบคุณอยู่2คนแหละ แต่คนที่จะมาเป็นรักครั้งใหม่อะค่ะ หรือจะมาเป็นแฟนคุณในอนาคตอะ คือคนผิวสองสีหรือผิวดำแดงคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ตอนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็น หัวหน้านะคะ ตำแหน่งงานที่สูงนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย การงานดี การเงินดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวดีด้วย แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รักครั้งใหม่เนี่ยนะ บีบอกตามตรงเลยว่า คุณจะได้เจอคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ถ้า จะเข้ามาแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน เป็นการพูดกันคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บีก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณอาจจะ 2 สัปดาห์นะคะ 7 สัปดาห์ 2 เดือน 7 เดือนระยะเวลาประมาณนี้ แต่ถ้าตามหน้าไพ่นะก็ดูว่ามองกันอยู่แล้วในตอนนี้นะคะ สนใจกันอยู่แล้วในตอนนี้ แต่แค่ว่าอาจยังไม่ได้เข้ามาพูดมาคุยเรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นเอง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งๆ ดูสุขุม ดูใจเย็น นะคะ ดูนิ่ง ดูสุขุม ดูใจเย็น บางคนอาจจะเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นข้าราชการนะคะ หรือว่ารัฐวิสาหกิจก็ได้เหมือนกัน แต่บีน่ะมองว่าคนนี้นะคะ เขาเหมาะกับการทำการค้าการขาย เหมาะกับเป็นเจ้าของกิจการซะมากกว่า แต่ถ้ารับราชการก็ได้เหมือนกัน เพราะไพ่ก็ขึ้นมานะคะ คนนี้น่าเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วก็รักจริงเหมือนกันค่ะ แต่ที่ผ่านมาเขาเองก็เสียใจกับความรักความสัมพันธ์มาพอสมควรเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ แล้วตัวของเขาเองก็อาจจะไม่ได้คิดด้วยเหมือนกันว่าเขาน่ะจะมีรักครั้งใหม่เข้ามา ก็เลยเหมือนกับว่าตอนเนี้ยนะคะ สนใจคุณนะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าบางครั้งเหมือนแบบกลัวเหมือนกันว่าจะถูกคุณปฏิเสธหรือเปล่า หน้าไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเขากับคุณได้มาพูดมาคุยกันน่ะ อยากให้ลองพูดคุยกันก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อนว่าเราเข้ากันได้ไหมนะคะ เราพอที่จะเป็นโอกาสของกันและกันได้ไหม พอที่จะเป็นอนาคตของกันและกันได้จริงๆไหม เราค่อยตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะเอาอย่างไรกับความสัมพันธ์นะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ สวัสดีค่ะ